สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่น้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้ค่ะ วันนี้ แอดมินพาทุกท่านมาดู Opuntia Ficus Indica กระบองเพชรกินได้ ที่เป็นยอดนิยมนะคะ เป็นสายพันธุ์ยอดนิยมทานได้ทั้งแผดและผลนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาค่ะ ตอนนี้ท่านอยู่กับน้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้นะคะ วันนี้แอดมินพาท่านมาดู กระบองเพชรกินได้สายพันธุ์ยอดนิยมสายพันธุ์หนึ่งค่ะ Opuntia Ficus Indica ลักษณะนี้นะคะ ลักษณะทรงต้นแบบนี้นะคะ ดูต้นแบบนี้นะคะ Opuntia Ficus Indica ถ้าท่านใดที่สะสมอยู่ก็อาจจะโอเครู้จักจำได้แล้วนะคะ เขาเป็นคนละสายพันธุ์กับเสมาที่ปลูกในไทยอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ Opuntia Ficus Indica หรือกระบองเพชรกินได้สายพันธุ์ต่างประเทศเนี่ยบ้านเรายังมีไม่เยอะนะคะ ก็ยังเป็น rare item อยู่ค่ะ ยังเป็นไม้สะสมอยู่ส่วนหนึ่งนะคะ ยังไม่มีคนมาทำเกษตรมากนักนะคะ เพิ่งจะมีคนมาเริ่มทำกัน แอดมินพามาทำอะไร วันนี้พามาดูค่ะ ว่า หน้าตาเป็นยังไงบ้าง และมีข้อมูลเบื้องต้นเล็กน้อยนะคะสำหรับกระบองเพชรกินได้ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า กระบองเพชรกินได้มีหลายสายพันธุ์ด้วยกันนะคะสำหรับ Opuntia Ficus Indica ซึ่งคือสายพันธุ์นี้ก็นับว่าเป็นสายพันธุ์ยอดนิยมอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ต่างประเทศก็อาจจะมีอาบริคาป้าหรือว่าตัวอื่นอีกด้วยนะคะ ที่เป็นยอดนิยม ยังมีนิยมอยู่อีก 3-4 สายพันธุ์นะคะ เราพูดกันที่สายพันธุ์นี้ Opuntia Ficus Indica ทานได้ทั้งแผดและผลนะคะคำว่าแผดคือสิ่งนี้ส่วนนี้ความหมายก็คือแผ่นนั่นเองค่ะเนาะแผ่นแบนๆนี้ เราเรียกทับศัพท์ตามฝรั่งว่าแผดนะคะ ก็คือกิ่งนั่นเองในทางเทคนิคเขาคือกิ่งค่ะ และผล เรากินเมื่อสุกนะคะ ผลมีรสหวานค่ะ แผดเนี่ยมีรสออกเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวมากน้อยต่างกันตามอายุแล้วก็การเก็บนะคะทำอาหารได้ค่ะ มีเมือกเล็กน้อย เมือกนี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ โอเค สวัสดีท่านที่เข้ามาใหม่ค่ะ มือถือจะร้อนเร็วนิดนึงก็เลยจะไลฟ์สั้นๆนะคะ แนะนำให้พี่น้องรู้จักให้เพื่อนๆได้รู้จักกระบองเพชรกินได้นะ เราพูดกันไปแล้วตรงนี้ทางเทคนิคคือกิ่งนะคะ เรียกกันว่าแพดนะสำหรับคนใหม่ในวงการ ส่วนใบของเขา นี่คือ Opuntia Ficus Indica กระบองเพชรกินได้สายพันธุ์ยอดนิยมสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ผลมีรสหวานกลิ่นอาจจะคล้ายแตงต่างๆชนิดไปนะคะ ถ้าสุกฤดูแล้งก็คงจะเหมือนส้มมันนะ ก็คือว่าจะหวาน โอเคยังอยู่ไหมคะ เน็ตหลุดค่ะ ขออภัยด้วยค่ะ ออกมาข้างนอกนิดนึง โอเค ถ้าสุกฤดูแล้งเขาก็จะหวานมากกว่าสุกฤดูฝนค่ะ เนาะ เป็นปกตินะคะ ผลไม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นนี้1ปีค่ะ อายุ1ปีติดผลนะคะ ในบางต้น1ปีก็เริ่มติดผลแล้วนะคะ ส่วนองค์ความรู้เรื่องการทำผลของกระบองเพชรกินได้เราก็กำลังศึกษาอยู่ เราก็ยังไม่ใช่เทพนะคะ ยังไม่มีองค์ความรู้ แน่นอน แต่เรากำลังศึกษาอยู่กำลังทำไปนะคะ1ปีเหล่านี้ก็มีติดผลบ้างนะคะ ส่วนต้นนี้น่าจะอายุน่าจะประมาณ2ปี คือย้ายมาปลูกตรงนี้พร้อมกันนะคะ ก็ติดผลเหมือนกัน แต่ติดผลครั้งแรกนะคะ ต้นนี้ไม่ถึง1ปีติดผลแล้วนะคะ อายุนับแล้วยังไม่ถึง1ปี แต่ถ้านับรวมอายุแพทก็เรียกได้ว่า1ปี เนาะ1ปี โอเค ค่ะ นั่นแหละก็มีติดผล1ปี2ปีเริ่มติดผลนะคะ สำหรับใครที่สนใจ ก็ทักทายมาพูดคุยกันได้ค่ะ หรือจะมาอวดก็ได้นะคะ ว่าทำไปถึงไหนแล้ว ก็อยากเห็นของหลายๆท่านเหมือนกันนะคะ ในไทยก็เห็นเริ่มทำกันอยู่บ้างเนาะ กระบองเพชรกินได้ ส่วนตัวนี้เป็นสายพันธุ์อื่นนะคะ วันนี้เรายังไม่พูดถึง นี่เราอยู่กับ Opuntia Ficus Indica สวนน้ำเพชรกระบองเพชรกินได้ค่ะ อันนี้ ในไลฟ์จริงๆแล้วก่อนที่มันจะ error เนี่ย พี่ใส่ลิงก์ไปนะคะ ลองคลิกดูนะ ใส่ลิงก์ไป ถ้าท่านใดสนใจ ตอนนี้มีแผ่นละ 350 รวมส่งขายอยู่นะคะ รับเป็นจำนวนก็ราคาพิเศษพิเศษ ลดหลั่นกันไปตามนั้นเลยค่ะ ลองคลิกดูได้นะคะ ก็รับเป็นจำนวนมากก็เป็นราคาพิเศษพิเศษไปค่ะ 100 แผ่น 300 แผ่น 500 แผ่นก็จะได้ราคาที่แตกต่างกันนะคะ เป็นราคาส่งค่ะ โอเค วันนี้พามาดู Opuntia Ficus Indica เท่านี้นะคะ เขายังไม่สุก เดี๋ยววันศุกร์จะมาเดี๋ยวตอนมันสุก เดี๋ยวตอนเขาสุกจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ สนใจสอบถามทักเข้ามาได้ค่ะ น้ำเพชรสวนกระบองเพชรกินได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ต้องรีบปิดไปเพราะว่า iPhone มันร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวดับนะคะ สวัสดีค่ะ